ค่ะ เราสั่งกะเพรานะคะ กะเพราแบบเผ็ดๆนะคะ ค่ะ แล้วก็มีต้มข่าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ thank you แล้วก็มีต้มข่าด้วยนะคะ กับกะเพราค่ะ
เป็นกะเพราของปลอมเป็นกะเพราของปลอม
เฮ้ย ไอ้บ้า
ก็มันไม่มีใบกะเพราไงดูดิ
พูดไปเรื่อย
อ๋อนี่ไงนี่ไงกะเพรา โหระพาไม่ใช่กะเพรา ชิมดีกว่า เหมือนอันนี้มาก่อน ผัดหอยลายอะ โหระพา เผ็ด เผ็ดเลย
ก็ super hot ไง super spicy พี่เดี๋ยวขอชิมต้มข่านะคะ
อันนี้นะหนูชิม
ต้มข่าที่เราอยากกิน น้ำกะทิต้มกับน้ำซุปไก่ ไม่มีเปรี้ยวนะคะ ไม่มีมะขามนะคะ ไม่แย่ค่ะ ถือว่าโอเคค่ะ
อิ่มอยู่นะ
เป็นกะเพราที่มีแครอทแล้วก็หอมใหญ่แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเป็นกะเพราปลอม
น่ารัก ไงคะพี่บอย
อืม
ดีนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็พอใช้ได้ค่ะ very good ค่ะ